สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเฮ้ยวันนี้จะมาแจก BMW Z สี่ นะครับ อืม มาเปิดเมนูเลือกรถขึ้นมา แล้วก็เลื่อนไปที่ E L E G ครับผม นี่เลย No Text เปลี่ยนสีได้ครับ เปิดดังๆหน่อยนะครับ ที่คือที่บ้านฝนตก นี่เลยครับ เป็นแบบนี้เลย โอเคครับ